สบายดีจ้าพี่น้อง กับสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนนะจ้า เฮากำลังเมือบ้านพี่น้องเอ้ย แดดส่องพี่น้องจ้า ตอนนี้น้องแบงก็นอนละพี่น้อง นอนปกหัวละ สามีก็นอนพี่น้อง ไก่เฮาขับรถพี่น้องเอ้ย
รถตำอีก ฮะ โอ้โห
รถกะตำพี่น้องเอ้ย แนวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่คิดอยากให้ได้คันใหม่เนาะพี่น้อง ไปหั้นไปนี่ก็ยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ย เงินคำเฮายังบ่มี ไผโตดวะ บ่ ต้องมีแหละกูว่า
เกิดมี
โตด
ว่าได้กินนี่มีแบบนี้ กินบักแบ่งเหม็นกว่านี้ <coughs> โอ้ย เกือบกูหาค่ะมัน มีโตดกระบอกหมู่แต่ก็ลูก หมู่สิได้เปิดด้วย เหม็น เหม็น เหม็นคือขี้นี่
ดีใจ โอ้ย
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ จะมีเห็ดเส้นเลยพี่น้องเอ้ย จะมีเห็ดเส้นหมดทุกคนเลยมาในทางนี่ ใครตรงนี้น้องแบ่งปกหัวพี่น้อง โอ้ มาทางนี้เนาะ คันมาฮอดนี่ก็ถือว่าใกล้สิฮอดเลยพี่น้องเอ้ย มีแฮงไปแหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าคุ้มหลายพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดพี่น้อง จักแหละบัดเมือเฮือน มื้อแลงบ้านนาโมงเนาะพี่น้อง ย่านหนาวจนสั่นจ้ะพี่น้องเอ้ย แดดพี่น้องเอ้ย สามีเฮ็ดเส้นพี่น้อง คักๆ เนาะสามีนี่เนาะ คักหลายสามีนี่ สามีเฮ็ดเส้นแม่ก็พอคักอีหลี จนแม่เกือบฮากเลย อย่าได้พอละ แม่สิตายแล้วนี่นะ เฮ้ย แถวนี้มีสัญญาณอยู่เลย
บ่
แล้วเรื่องก็กำลังลงคลิปไปพี่น้องเอ้ย แบบบ่มีสัญญาณซ้ำ ตดก็ตดได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เอาแอร์ลงให้แล้วอ่ะ เอาเลยมี่ ฉันพร้อมแล้วมี่
ตดสามบาท
สิฮากแล้วได้มี่นี่นะ ขนาดกูเปิดแว่น คันบ่เปิดแว่นกูสิซ้ำใด บ่หมดแอร์ ต้องให้มันกระดูดเขาแอร์เลย
อ้าว เปิดแอร์
นี่ กูได้เข้าห้องน้ำมาจากมื้ออะไรมี่
สองสาม
ทั้งฝุ่นทั้งอันนั้นพี่น้องเอ้ย ตายคักๆ เฮ็ดเสร็จแม่คักอีหลีพี่น้องเอ้ย น้องแบงค์เฮาหัวขวัญนะ ป้า พี่น้อง จะมีเฮ็ดเสร็จคักเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งขี้ฝุ่นเขานำ
มาดูจุ
ทั้งขี้ฝุ่นเขานำ ทั้งอันน่ะลูกสาวพี่น้องเอ้ย โอ้ย สามีก็มาทรมานแม่แต่ว่า บ่าวไก่เฮาก็จนเปิดแว่นพี่น้องเอ้ย บ่ไหว
ขึ้นในท้องรถ
บ่ขึ้นในนี้ให้เฮาเปิดที่นี่
เด็ด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เกือบเป็นลมพี่น้อง ฮอดบ้านนาโมงแล้วจ้ะพี่น้องจ้า น้องกับน้องหมีเฮาก็หลับเลยพี่น้อง สิปลุกเอากันบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไอ้แบงค์ก็ไห้ อยากมาแต่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย จะเพิ่นไปติดใจในไสกระดักกระดอ ใครนะ บ่ซิง
เอ้า ฮอดตอนไหน
ฮอดฮะ อิหยังเกาะ
ฮอดตอนไหน
ฮอดเลยเด้ เป็นอิหยัง
นึกว่าฮอดอัน
อยากลงแฮงติ ฮะ
อาสิ
ย่าจักไปไสพี่น้องเอ้ย เห็นแต่อัน
อาสิ
อาวสิง โอ้ ย่าเฮาเลี้ยงงัวพี่น้อง เพิ่นแนมมาแล้ว มาอีกแล้วเหรอ <laughs> ย่าว่ามากวนประสาทอีกแล้ว ย่าว่า
ถึงแล้ว
นี่นะ มาอีกแล้วเราอะ ย่าเฮาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เออ เลี้ยงแบ้บ่เฮ้ย ว้าย พอดียาย่ามาวันนี้นะ ยาย่าจ้า
สบายดี
ยาย่า สบายดีเนี่ยยาย่าเอ้ย เอิ้นน่ะเห็นอ้าย ตาซังอีหลี ไอ้แบงค์อย่าอุ้มน้องเด้อ มื้อน่ะก็พาน้องล้มเด้อ สามีน่ะละอุ้มเป็นเพิ่นพาด
โอ้ เดือน
สามี คือเป็นตาซังแต่สามี มา เอ้ย เอ้ย คือตาซังแท้
ขาวเนาะ มันบ่มาดเลยสิ
เดี๋ยวสิอุ้มดูๆ ก่อน <laughs> เนาะ เนาะ ยาย่าเนาะ ป้า
คือสามีเลย
คืออยู่เนาะ
เออ สามี ดังแม่คือกัน
สามีก็เป็นกระโตแบบนี้แหละแต่กี้ตอนยังน้อย
เอากล้องนะ เอากล้องนะ
แม่เพิ่นนี่โทรมาคู่มื้อเลยเนาะ คิดฮอดเลยเนาะ คิดฮอดลูก ไปหากันแล้วพ่อกับแม่เพิ่นนะ
ไปถึงแล้ว
เออ คือบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกใกล้กันโลดเนาะ ยาย่า
เอาอุ้ม
ยาย่าก่อนจูไว้ เอาแม่ถ่ายคลิปอยู่ ให้พ่อมึง ให้พ่อมึง ใช่แล้วพ่อ
มา พ่อใหญ่อุ้มเบิ่งทีนี่ ดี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  ตุ้มตีนี่ เอา นี่นี่นี่
พ่อใหญ่ก็อุ้มเป็น เป็นเนาะ
สบายดีอีกที
บ่เหงาเลยบาดนี้ บ่เหงาว่ะ เฮาว่าย่าแล้วแน่มาป่วนอีกแล้วพวก เด็กๆ
40 บ่น่ะ เป็นยังมาคือเปิดหัวเปิดอันนั้นโลด
คุ โตนคุ้มเว้ย น็อตหลุดเว้ย
ย่า
โอ้ย
แล้วกันขี่ได้
ลองบ่ ลองบ่มี
แม่เจ็บกระเพาะ อยากค่ะ
อ่ะ ลูก ลูก ลงมา ลงมา ลงมาซะ ลงมา ลงมา ไป ไปนอนไป ไปนอนอยู่ในไป ไปนอนอยู่ใน
อยากนอน อยากเล่นโทรศัพท์
อ่ะ นี่โทรศัพท์ก็ไปสายที่โทรศัพท์เจ้าอยู่ไสซะ
เจ็บกระเพาะ เป็นหยังจังเจ็บกระเพาะนะ
เจ็บเมื่อกี้นี่นะ หวังลงมาโหลดนี่
อยากกินข้าวบ่จัก จังเจ็บกระเพาะ
สงสัยเห็นข้าวเปียกง่าบ่จ้า กินขนมมาเมื่อกี้นี่ซบหนึ่ง
ถ้าอยากกินข้าวเปียกก็กินโลด หมอยังฮ้อนอยู่นี่
เห็นข้าวเปียกง่าเลยเจ็บท้องละบาดนี่
ล้างหมอยังฮ้อน
บ่หายเนาะ เจ้าอุ้มพะเนาะ
จ้าย่า
เฮ้ย
สุดมาแล้ว มาแล้ว ได้สุดหนึ่งอะ ใส่สุดแขนยาว
บ่ โอ้ วันนี้เธอฮ้อนแล้วบ่ เธอไห้บ่ นุ่งแขนยาวนะบ่ เพิ่นไห้อะ
อยากกินน้ำ
จะแม่นเพิ่นขาว จะแม่นเพิ่นขาวเนาะ
ไปมื้อเช้านี่ไปแหวะเฮือนยายเงิง
เออ เป็นหยัง
ไปมื้อเช้านี่ไปบ้านแม่น่ะ ไปแหวะเฮือนยายเงิง
แม่พ่อน่ะ ร้านเราหลินนี่อยู่
ยาแล้วแหละ อันไปแล้ว เอ้า อีอันนี้มันคือกินส้มแต่เช้าแท้ว่ะ
เออ
โอ้ย อย่าว่าไรป่าเอ้ย ว่าซั่น
เออ
กินข้าวลงไปก็บ่ยั้งหมอว่า
ไผ
กินได้แต่ส้มอีซุย
เออ ถือผ้าบ่ เออ
2 เดือนกว่า
เออ
กินข้าวบ่ยั้งหมอ สองคำก็สมสองคำ สามคำก็สมสามคำว่ะ
เออ
ยัง
กินแล้วละออกโลดหมอว่า บ่ได้จักยัง บ่ได้ปวดแล้ว
เฮานี่นะ มันคือ <laughs> สิเข้า 2 เดือนยังบ่เห็นผอเห็นแพ้อีหยัง
บางคนก็บ่แพ้เด้
เบิดเว้น
บางคนก็บ่แพ้
กิน
บางคนก็แพ้ แพ้ แพ้ดี
มันก็ยาก มันว่ากินเข้าไปแล้วกินบ่ได้
อันนี้บ่ได้แพ้จักดี อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น 51 แล้วเฮานะ ก็โพด
โอ้ย ก็ดีละ มันจังบ่ไห้ มันจังว่า คนบ่ไห้นี่มันสิเป็นแนวใด นี่แหละซุมมัน บักสิง อีนาง เขาบักหลา เป็นไห้มันได้ นี่กูไห้กว่าหมู่ มึงปฏิฆาคุณได้ได้ว่ามึงคือกระดักกระดอจัง
เออ
ไอ้ยินหอมเอาโลด
ก็
เออ แต่ยังน้อยได้
ไห้กระดักกระดอบ่ผู้นี้
เต้มันไห้กระดัก
เต้เท่านี้นะ
เออ
โอ้
มาเลยผัดไข่กว่าหมู่
โอ้ย สงสารรถเด้
ไปใช้บ่
คือสิมอดนี่รถเพิ่นกะ
แซวนี่แม่จะเดินจะขาดจะพัน
โอ้ย บักแซวนี่ก็จนใส่ท้ายรถไปถิ่มอยู่หน้าให้ใหญ่หั่นนะ
แม่น
ไปถิ่มให้หน้าให้ใหญ่เบิดอันน่ะ พ่อเฒ่าอันจนสิแก่ไปปีประชา พ่อเฒ่าเลิ่นนี่ ใส่ท้ายรถถีบ ตะกี้ก็ขี่รถถีบเนาะ มันก็ถือเสียมน้อยเนาะ เอาเสียมน้อยมึงนี่แหละไปพังมึงว่าซั่น มันหายมันคืนมันมือ บัดใหญ่มากมันเป็นตับเป็นบีหยังวะ เออ คนบ่ขี้ไห้เป็นจังได๋หยังวะ มันอึ้งนะคนบ่ขี้ไห้ มันอึ้ง
นี่แบ่งนี่ไห้ไห้นี่แบ่งนี่ สมีนะโว้ย บ่ได้ไห้ได้ อันนี้ไห้แท้ไห้ว่า
ดูแล้วมันฉลาดบ่
อย่าว่าลูกอีนอนน่ะ ไล่เก็บ นอนมึงไว้บ่
มา
เอาไปไหน ยอมนะผู้เดียวนี่ก็ได้ เอาอีกคนหนึ่ง เฮากะสิตาย มันดื้อเด้ ว่ามันใหญ่มันเป็นจังได๋ สองคนบักดื้อ
กินน้ำลาย
อะไรเนาะ
กินน่ะมาแล้ว กินตายเลยกินกูนะ มันมาป้าแล้ววะ เลยไม่ไหวเปล่า
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีจ้า
ของเรียบร้อยแล้ว
เออ มีความหมาย
สบายดี
แต่ไป